อ่ะวันนี้จะมาขอพูดสักหน่อย คือทุกคนรู้อะไรปะ นี่ดูนี่ อ่ะ ขอเออหน้าวันนี้จะมาขอบคุณคุณ ขอขอบคุณมากเลยครับ ที่คนดูที่ดูเออ Sprunki นะ คือมีคนดูสี่สิบคน ทุกคนรู้ปะจริงๆแล้วอ่ะนี่ ดูนี่นะ ทุกคนเห็นใช่ไหม อันนี้ นี่ วันแรกที่เริ่มทำ YouTube สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมานะ และมาตรงเนี้ย มันคือมันคือจุดสูงสุดเลยเว้ย มาตรงเนี้ย คือไม่แน่ คือมันก็เป็นคลิป Sprunki เว้ย ตรงเนี้ย มันคือนี่ เห็นไหมคลิป Sprunki ใช่ เรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์กู้ช่อง เพราะมีคนดูคือสี่สิบกว่าคนแล้วอ่ะ ใช่ ซึ่งไอคลิปพวกนี้เนี่ย เห็นไหมจะเห็นได้ว่าเนี่ย คือคนดูไม่ถึงคนที่ซ้ำอ่ะ มันมีคนดูแค่หนึ่งคน อ่ะแล้วก็ขอพูดข่าวร้ายข่าวนึง คือทุกคนเห็นใช่ไหมว่า หลายคนอาจจะคิดว่า พี่พี่พี่ Half-Life episode เอ้ย อี พี สามเนี่ย อยู่ไหน ซึ่งตอนแรกผมว่าจะอัด แต่ทุกคนดูคนดูสิ มันมีแค่สามคน แต่ตัดกันกับ Sprunki ที่มีคนดูแม่งสี่สิบกว่าคนขึ้นไปแล้วอ่ะ คือผมก็เลยคิดว่าแบบ งั้น Half-Life เนี่ย อาจจะเลื่อนเป็นวัน เออ อาจจะเลื่อนเป็นเดือนมกราวันที่สิบก็ได้ Half-Life อี พี สามนะ ซึ่งอันนี้ก็จะมาดัน เออ Sprunki แล้วก็ Discord นะ สี่สิบ คือมันมีคนดูสี่สิบแล้ว ซึ่งตอนแรกว่ากัดว่าจะให้คนดูเนี่ย แล้วก็มีการชอบ ทุกคนรู้ปะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สิ ซึ่งตัวนี้ก็มีการมาคอมเมนต์ด้วยนะ มาดูคลิปนี้ ทุกคนดูวิดีโอนี้ได้เป็นสาธารณะความเห็นศูนย์ แต่คนที่ชอบวิดีโอเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะ อ่ะ เห็นไหม จะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ย ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นผมก็จะทำต่อให้ ถูกไหม นี่ คนชอบหนึ่งคนก็จริง แต่บอกเลยว่า ไอ้คลิป Sprunki ตอนแรกคือผมพยายามตามกระแสเว้ย จนมาเจอ Sprunki เนี่ย ก็เลยลองมาเล่นดู จนสุดท้าย อืม คนดูมันก็เยอะนะ งั้นก็เลยว่าจะทำ อี พี สองขึ้นมานะ อี พี สองนี่ถ้าคาดเดาน่าจะประมาณมา ยี่สิบ ธันวานี่แหละ ซึ่งไอ้พวกวันเหลือๆเนี่ย หรือไม่แน่ก็ ก็มาเออดัน Discord นี่แหละ อ่า คนดูก็ยังไม่มีนะ เพราะน่าจะยังไม่เห็นกัน ก็มาดูแนะนำ Discord ได้นะ ก็มี Discord หรือส่ง fan art อะไรแล้วแต่จะส่งมาก็ได้ แต่ห้ามส่ง บี สิบแปดบวกแค่นั้นนะ แล้วก็มีคนดู ยี่สิบ เอ้ย สี่สิบ กว่าคนแล้วอ่ะ คือสูงสุดในช่องเลยนะ เห็นไหม ดู นี่ อันนี้ สามสิบห้า คนเลย เยอะ อันนี้เยอะ เยอะ เพราะมันทิ้งมานานแล้วไง อันนี้ทิ้งมาแค่ไม่กี่เดือนมั้งเนี่ย เอ้ย แต่ก็อันนี้แต่ไอ้ Sprunki นี่ก็ทิ้งมานานนะเนี่ย ทิ้งมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา เออ สองสองพันยี่สิบยี่สิบสี่เหมือนกัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้า ตัดกันกับคลิปนี้คือ อันนี้คลิปนะปล่อย ปล่อยเออ อะไรนะ ปล่อยก่อนอันนี้ปล่อยก่อน นี่ ซึ่งอันนั้นมันอยู่ในช่วงที่ยังไม่เปิดความคิดเห็นให้ ลิขสิทธิ์ ใช่ กูติดลิขสิทธิ์อันเนี้ย ช่างแม่ง อันนี้มันติดลิขสิทธิ์อันหนึ่งนะ อืม ซึ่งแม่งก็ใช่ ลิขสิทธิ์อันนึง แต่ YouTube มันก็ไม่ได้แบน มันเตือนไปรอบหนึ่ง ที่ไม่ได้ทำ YouTube งานอันนั้นโดน YouTube ตักเตือนไปรอบหนึ่งแม่งให้เหลืองกูเลย เกือบโดนเหลืองอ่ะคลิปกูอ่ะ ช่องกูนี่แม่ง เปิดมาแค่ไม่กี่วันได้เหี้ย จะโดนเหลืองซะแล้ว เปิดมา เออ ถ้าปีใหม่ก็ไม่แน่ก็จะอัดคลิป เออ ขอบคุณสำหรับ เออ สามซับก็ ก็ขอขอบขอบคุณคนที่ติดตามมาแล้วกันนะ สามซับมันอาจจะดูโง่แต่สำหรับผมคือมันคือความสำเร็จที่สูงสุดมากที่สุดแล้ว นะสำหรับวงการ YouTube อะนะ ก็จะถึงสิบซับเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะทำคลิปฉลองแล้วก็กลับมาทำ Sprunki ต่อไปนี้ Sprunki อาจจะเป็นคอนเทนต์หลักส่วน Half-Life เนี่ย อืมอาจจะรอช่วงเดือนมกราไม่แน่ก็กุมภาเลย ปีหน้า ไม่แน่ก็รอปีหน้าเลยครับ เพราะเนื่องจากคนดูมันน้อย ถูกไหมมันน้อยมากเลยคนดูอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เพราะมันทำไปมันก็เสียเวลาเนาะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ